ตอนนี้ถ้าเกิดคลิปนี้ได้ 1,000 วิวให้เรามีความสุข จะมีความสุข แล้วเราจะมาดูคลิปที่ว่า Making Candy Corn ของอยากบัตเตอร์สายดาวเราจะดูกัน
Boy.
มันธรรมดาใช่ไหมทุกคน
Death within your I see one who dares to rival me.
รอก่อนมันจะไม่ใช่ธรรมดาแค่นั้น หายแล้ว หายมันแค่หนึ่งชิ้นน่ะ
Boil, cauldron.
โอ๊ย อะไรอ่ะตรงนี้คือตัวที่เห็นทุกครั้งเลยถ้าดูตั้งแต่เด็ก แล้ว ก่อน ห้อง Seiya อาจจะไม่เกิด ตอน ใจยังมีแค่ช่วย ว่า คนอาจารย์อยู่เนี่ย เฮ้ย มันไม่ได้ทำไมถึงมันเกิดเป็นแบบนี้อะไรทำไมถึงมันเกิน ตัวอะไร น่าเกลียด กินยาดีกว่า เฮ้ยมันกินได้ เฮ้ยมันกินเฮ้ย อะไร ทำอะไรเนี่ย ใช้กล้องจุลทรรศน์ใช่ไหม กาแล็กซี่ ไม่จะเป็นอะไรอ่ะ นี่มันก็กลายเป็นไอเดีย ถ้าดูคลิปนี้ต้องแต่งงานแล้ว ย้อนเวลา
Boil, cauldron, boil.
อะไรเนี่ย
Death within your depths I see one who dares to rival me.
กินดีกว่า ร้อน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  ย้อนเวลาดีกว่าย้อนเวลา ย้อนเวลา ใช้ได้ใช้ได้ ทำไมมันหายอีกครั้ง ทำไมถึงมันหายครับทำไมถึงมันหายทำไมถึงมันหาย เฮ้ย เฮ้ย อยู่ อะไรเนี่ย ใส่ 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 คนเสมือ บอกว่าให้ ใช้ได้ กินดีกว่า
Oh.
โอเค